หุ่นละครเล็กเป็นนาฏศิลป์ไทยที่ครั้งหนึ่งเกือบหายสาบสูญไปตามกาลเวลาแต่ด้วยความมุ่งมั่นของนักแสดงหุ่นละครเล็กคณะสุดท้ายทำให้จำนวนคณะหุ่นละครเล็กค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้น ที่คลองบางหลวงเป็นพื้นที่เดียวที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงการแสดงนี้ได้ที่นี่จึงได้รับการจัดสรรเป็น Learning Museum เป็นเวลาเกือบสิบปีโดยสราวุธจันทระวรรณมานและเพื่อนๆได้จัดรวมกลุ่มแสดงหุ่นละครเล็กให้ได้ชมฟรีในพื้นที่ริมคลองบางหลวง เพื่อให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจมีโอกาสเข้ามาสัมผัสศิลปะการแสดงของไทยที่หาชมได้ยากนี้อย่างใกล้ชิดพร้อมกับเปิดสอนการแสดงฟรีให้กับเด็กๆในละแวกคลองบางหลวงหรือพื้นที่ใกล้เคียงที่สนใจ วันนี้เด็กๆเหล่านั้นบางส่วนได้เติบโตขึ้นพร้อมกับมีใจรักในการแสดงหุ่นละครเล็กและได้จัดตั้งเป็นกลุ่มเล็กๆของตนเองภายใต้ชื่อกลุ่มวายุบุตรสืบทอดเจตนารมณ์ของรุ่นพี่ด้วยการเปิดการแสดงฟรีในบริเวณคลองบางหลวงทุกวันเสาร์อาทิตย์เช่นเดิมรวมทั้งออกตระเวนรับแสดงตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าเจ้าภาพจะมีงบประมาณเท่าไหร่ก็ตาม สราวุธเปิดเผยว่าเด็กๆเหล่านี้เมื่อเติบโตขึ้นก็จะมีโอกาสได้สืบสานการแสดงนี้ไปตลอดทว่าตราบเท่าที่มีเด็กบางคนที่ยังมีใจรักในการแสดงนี้และมุ่งมั่นที่จะสืบสานกันต่อไปหุ่นละครเล็กก็ยังคงอยู่ในสังคมไทยกันต่อไป
หุ่นละครเล็กก็คือหุ่นหนึ่งตัวต้องมีต้องใช้ผู้เชิดถึงสามคนนะครับผู้เชิดต้องมีพื้นฐานโขนนะครับต้องเรียนโขนมาหรือว่าฝึกโขนมาก่อนประมาณเกือบห้าปีนะครับแล้วค่อยมาฝึกเชิดหุ่นสามปีนะครับถึงจะมาชักเชิดหุ่นละครเล็กได้แต่ตอนสมัยนั้นได้หายสาบสูญไปเพราะว่าตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองทางตระกูล พ่อครูแกเขาไม่มีใครสืบทอด แล้วก็กลับมารื้อฟื้นเพราะว่ามีท่านหนึ่งก็คือปู่โจหลุยนั่นเองหรือว่าครูสาครยังเขียวสดท่านได้เคยเห็นว่าหุ่นละครเล็กเนี่ย ใช้กี่คนบังคับชักเชิดยังไงกลไกยังไงท่านก็เลยเอากลับมารื้อฟื้นตอนนี้เพิ่งกลับมาโลดแล่นในประเทศไทย ได้ประมาณ เกือบสี่สิบกว่าปีครับผมก็เป็นนักแสดงที่เมื่อสมัยก่อนที่อยู่ที่คณะคำนายที่อยู่ที่คลองบางหลวงเนี่ยครับตอนนั้นก็จะมีพวกกลุ่มนักแสดงเนี่ยประมาณสิบสองชีวิตที่เป็นครูๆนะครับคราวนี้เกิดสถานการณ์โควิดทุกคนก็เริ่มไปทำงานตามอาชีพเพราะต้องเลี้ยงครอบครัวตัวเองมีผู้ปกครองท่านหนึ่งโทรมาว่าครูบอลจะเลิกเหรออ่า ปล่อยให้เด็กอย่างปล่อยปล่อยทิ้งเด็กเหรออะไรเงี้ยให้เด็กเคว้งเหรอผมก็เลยอ่า ถ้าอย่างเงี้ยก็เลยลองเรียกเด็กกลับมาแล้วลองคุยกันว่าทุกคนอยากแสดงไหมก็อยากแสดงก็เลย กลับมารวบรวม ทำกลุ่มการแสดง
พอดีแม่ผมเคยทำเคยทำพวกเกี่ยว หัวโขนปักผ้าปัจปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่ครับ ก็เลยแม่ก็เลยถามว่าอยากมาเรียนแบบที่ที่ที่คณะไหมอย่าง ที่คณะที่ที่คณะไหมตอนแรกผมก็ ไม่ค่อยอยากเรียนแต่ก็ตามใจแม่ครับ ตอนแรกก็ตามใจแม่ตอนนี้ก็ชอบ
ตอนแรกแค่มาดูพี่เรียนเฉยๆค่ะ แต่พ่อให้มาเรียนด้วยก็เลยลองมาเรียนด้วยค่ะ ตอนแรกๆก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยไม่ชอบค่ะ แต่หลังๆก็รู้สึกว่ามันสนุกดี
แม่พามาตอนวันเกิด พอดูปุ๊บเห็นว่ามันเปิดสอนให้เรียนฟรีก็เลยมาเรียนเลย แล้วก็อยู่ยาวมาถึงตอนนี้แล้ว มันทำให้เรามีความสุข พร้อมกับทำให้คนอื่นมีความสุขไปด้วย
หุ่นละครเล็กเนี้ย มันจะอยู่คู่กับชุมชนไป มันจะเป็นกลุ่มที่เด็กจะคอยสืบทอดรุ่นต่อรุ่นจริงๆ โดยไม่ใช่แบบว่าจะเป็นคณะผม ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้น ผมอยากให้มันเป็นกลุ่มเยาวชนจริงๆ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์